ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ของ nissan x-trail t สามสิบสอง ครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับ ก็ลูกค้า ได้ไปเติมยาแอร์มาครับ ก็ประมาณ สองสาม หนแล้วครับ ก็เติมก็เย็นอยู่ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ ก็กลับมาร้อนครับ ก็ขับเข้ามาหาเราครับเราก็ตรวจเช็คแล้วน้ำยา เหลือน้อยมากครับแทบจะไม่มีเลยครับก็ เกิดจาก มีการรั่วซึมในระบบแอร์ครับ ก็เราก็ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วภายนอกก็ไม่มีจุดรั่วครับ ก็คาดว่าตู้แอร์ซึ่งอยู่ภายในครับน่าจะรั่วครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ ออกมาเช็คดูครับ ครับทีมช่างเราก็กำลังช่วยกันถอดรื้อครับ ก็การถอดรื้อตู้แอร์รถรุ่นนี้ก็จะ ต้องถอดคอนโซลออกมาก่อนครับ ยกคอนโซลออกมาทั้งชิ้นครับ ตู้แอร์ก็จะอยู่ภายในครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ขั้นตอนการถอดภายนอกรถครับ ขั้นตอนการยกคอนโซลออกครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการยกตู้แอร์ครับ ครับสภาพภายในรถครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาด เป่าฝุ่นเช็ดถูภายในรถให้ลูกค้าด้วยครับ ก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะครับ ก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับ นี่ครับตู้แอร์ก็ รั่วแน่นอนครับ จุดที่รั่วซึมก็บริเวณที่มีคราบ น้ำยาสีเขียวๆเนี่ยครับเกาะอยู่ครับ เป็นคราบน้ำยาแอร์ครับ ล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ครับ ขั้นตอนการทำความสะอาดครับ ครับก็มาดูตู้แอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็ลูกค้าเลือกเป็นงานของแบรนด์ Vario ครับ ก็เป็นงานตัวเดียวกับศูนย์ครับ ครับ นะครับ ส่วนนี้คือ หางเทอร์โมครับ ก็อาการแอร์เป็นน้ำแข็งบางครั้งครับลูกค้าแจ้งว่าขับทางไกลเป็นน้ำแข็งครับก็ เราก็ได้แจ้งให้เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์เทอร์โมไปเลยครับ ได้ทำทีเดียว ส่วนนี้คือ expansion valve ครับ ก็เป็นอะไหล่แท้ครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ขั้นตอนการประกอบตู้แอร์ครับ เราก็ใส่ตู้แอร์เข้าไปแล้วครับ อยู่ในช่วงขั้นตอนการยกตู้แอร์กลับใส่กลับคืนครับ อยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่คอนโซลกลับคืนครับ ขั้นตอนการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ ครับก็มาดูผลงานกันครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเข้าไปเต็มแล้วครับ อยู่ในช่วงการ warm เครื่อง test ระบบแอร์ครับ ก็มาดูค่าเกจครับ ครับคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ยังใช้งานได้ตามปกติครับอากาศก็ใช้ได้ครับ ฝั่ง low ก็ สามสิบ ครับ ฝั่ง high ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ถือว่าการระบายของแผงรังผึ้งแอร์ดีเยี่ยมครับ ท่อแอร์ก็เย็นครับ เป็นเหนือน้ำจับครับ ก็มาดูผลงานการประกอบภายในครับ ภายในเราก็ ประกอบ ทุกจุดที่เราถอดครับ เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมทุกจุดครับน็อตก็ครบทุกตัวครับ อุณหภูมิหน้าช่องแอร์ตอนนี้ก็ หกจุดเก้า ครับ ก็ถือว่าเย็นปกติครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Nissan X-Trail ที สามสิบสอง ครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ครับ ก็ถ้ารับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์ก็โทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับ โรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม